ต่อไปเราจะขอแนะนำผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายนะครับ
วิญญาณยุทธแมวน้ำระดับห้าสิบแปดไห่ไปไห่
นี่ ทุกคนต่างก็รู้พี่น้องวิญญาณสมุทรคือคู่ฝาแฝดชนะสี่รอบติดถ้าชนะอีกรอบก็จะได้คะแนนสะสมเพิ่มจากการชนะ ข้าคิดว่าการแข่งขันครั้งนี้พวกเขาต้องทุ่มสุดกำลังแน่นอน
ฝาแฝดเหรอ วิญญาจารย์สองคนนี้ ท่าทางจะรับมือไม่ได้ง่ายๆ
ทำไมล่ะ
ความรู้ใจของฝาแฝดผสานวิญญาณยุทธได้ง่ายที่สุด
ไปเฉียนเสี่ยงวิญญาณยุทธนกแอ่นหางแหลมระดับสี่สิบห้ามาหงจิ้นวิญญาณยุทธอัคคีพญาหงส์ระดับห้าสิบเก้า
เออฮะเสียงเสียง นี่คือการประลองสนามราชใช่ไหม ไม่ต้องกลัวนะข้าจัดการเอง
ครั้งแรกที่หงเซียงผนึกกำลังมาร่วมลงแข่งที่สนามประลองสมุทรของพวกเรานะครับ อยู่ต่อหน้าพี่น้องวิญญาณสมุทรที่แข็งแกร่งคงต้องพยายามมากแล้ว ต่อไปขอให้ทั้งสองฝ่ายเปิดวิญญาณยุทธ
พี่น้องวิญญาณสมุทรพี่น้องวิญญาณสมุทร พี่น้องวิญญาณสมุทร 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 พี่น้องวิญญาณสมุทร
พี่
พี่น้องวิญญาณสมุทร
เฮ้ย นั่น <laughs> ไม่ได้ว่าเป็นวิญญาณยุทธอัคคีน้ำสยบไฟนี่มันหาที่ตายชัดๆเลย
ก็ใช่อะสิเออ
จะขอบอกกติกาการแข่งขันเป็นครั้งสุดท้ายผู้ร่วมประลองหากออกนอกเขตสระวิญญาณยุทธถือว่ายอมแพ้หรือสูญเสียความสามารถก็ถือว่าแพ้นับถอยหลังสาม สอง หนึ่ง เริ่มประลองณบัดนี้